เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าลูกยางหรือว่า bushing ในเซิร์ฟสเก็ต Complete ของเพื่อนๆเนี่ยเมื่อเล่นไปนานๆแล้วเนี่ยมันเกิดอาการเสื่อมสภาพขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆจะมีวิธีการเปลี่ยนยังไง มีวิธีการเลือกแบบไหนนะครับ แล้วก็ ต้องใส่ของเดิมไหมหรือมีของทดแทนหรือเปล่า แล้วพอเปลี่ยนแล้วเนี่ยความรู้สึกในการเล่นจะเป็นแบบเดิมหรือจะเปลี่ยนไป คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมน็อตจากช่อง Sprint's Memories นะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยน bushing ของ Surf Skate Complete ยี่ห้อ yow ให้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ทางร้าน Indy Plastic นะครับ ก็ได้ส่งตัว bushing นะครับที่ผลิตจาก พี ยู หรือว่า Polyurethane นะครับ มาให้ผม test สองค่าความแข็งด้วยกันนะครับ ก็คือมีความแข็งขนาด เก้าสิบ เอ นะครับ ก็เป็นตัวทรง โคนแล้วก็ทรงบาเรลนะครับ กับอีกค่าความแข็งหนึ่งก็คือ เก้าสิบห้า เอ นะครับ ก็ทรงกรวยกับทรงบาเรล เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการเปลี่ยนให้ชมกันนะครับ ว่าวิธีการเปลี่ยนเป็นยังไง พอเปลี่ยนแล้วเนี่ย ความรู้สึกในการเล่นจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันครับ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ว่าตัว bushing นะครับ มีประโยชน์แล้วก็ทำหน้าที่ยังไงนะครับ ตัว bushing นะครับ มันเปรียบเสมือนโช้คอัพนะครับของรถยนต์ แต่ว่าตัวนี้นะครับ เปรียบเสมือนโช้คอัพของเซิร์ฟสเก็ตเลยนะครับ ทำหน้าที่ซับแรงกระแทก แรงกดดันนะครับ แรงเหวี่ยง แรง Surf ของพวกเรานะครับ ที่เล่นอยู่ทุกวันทุกวันนะครับ ซึ่งลูกยางพวกนี้ครับ มันมีอายุการใช้งาน แล้วแต่คน แล้วแต่แรงหรือแล้วแต่น้ำหนักของคนเล่นนะครับ ว่าจะทำให้เสื่อมเร็วขนาดไหนนะครับ ซึ่งอาการของ bushing ที่เสื่อมก็จะมีอาการขาด มีอาการแข็ง มีอาการ ฉีกขาด อะไรพวกนี้ครับ หรือว่า อยากจะเปลี่ยนเพราะว่าอยากได้ feel ที่แข็งขึ้น หรืออยากได้ feel ที่นุ่มลงนะครับ ซึ่ง bushing ส่วนใหญ่นะครับ ที่ ติดมาจากโรงงานนะครับ ก็จะผลิตจากยางธรรมชาติ ซึ่งข้อดีของยางธรรมชาติก็คือ จะนิ่มนะครับ แล้วก็ราคาถูก นะครับ สำหรับ ตัว bushing นะครับ ที่ผมจะมาสาธิต การเปลี่ยนให้ชมในวันนี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับผลิตจาก โพลียูรีเทนนะครับ หรือว่า พี ยู นะครับ ซึ่งจะมีความแข็งนะครับ แล้วก็ทนทานกว่ายางที่ ผลิตจากธรรมชาตินะครับ ซึ่ง ตัวนี้ครับ ก็จะมีค่าความแข็งให้เลือกหลายขนาดด้วยกันนะครับ ก็มีนิ่มสุดตั้งแต่ เจ็ดสิบห้า เอ นะครับ จนถึงแข็งสุดก็คือ เก้าสิบห้า เอ นะครับ ซึ่งกับวิธีการเลือกนะครับ ขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวด้วยนะครับ น้ำหนักตัวเยอะนะครับ ก็อาจจะเลือกค่าความแข็งสูงหน่อยนะครับ แล้วก็คนที่น้ำหนักตัวน้อยนะครับ ก็อาจจะเลือกค่าความแข็งที่ต่ำนะครับ ซึ่งลูกยางเนี่ยจะค่อนข้างนิ่มนะครับ ส่วนวิธีการเลือกนะครับ จะเลือกยังไงก็คือเราต้อง วัดขนาดของ ตัว ลูกยางเดิมก่อนว่ามีขนาดเท่าไหร่นะครับ อย่างของตัวนี้นะครับ ของยาวรุ่นนี้ผมวัดแล้ว ของจริงมัน ตัวที่เป็นทรงกรวยนะครับ หรือว่าทรงโคนนะครับ อยู่ที่ขนาด เก้า มิล แต่ว่า ของยี่ห้อนี้เขามี สิบเอ็ด มิล เดี๋ยวผมจะมาลองดูว่ามันจะใส่ด้วยกันได้ไหม ขนาดมันต่างกันนิดนึง ส่วนทรงบาเรลนะครับ ทรงบาเรลก็คือทรงทรงนี้ครับที่เป็นหนาๆนะครับ วัดจริงมีขนาด สิบสอง นะครับ แต่ว่าทางร้านเขามีขนาด สิบสาม เดี๋ยวจะมา test ให้ดูว่ามันใส่แทนกันได้ไหม แล้วความรู้สึกในการเล่นจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวทำเปรียบเทียบก่อนและหลังให้ชมนะครับ สำหรับตัวยาวรุ่นนี้นะครับ ตัว yow X Christensen Holeshot นะครับ ตัวนี้มี bushing อยู่ที่ truck หน้าที่เป็นเมลากิ เอส ห้า นะครับ ก็มี truck truck หน้าเนี่ยมี bushing กรวยกับบาเรลหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ที่ตูด ตรงนี้นะครับ ก็มีชุดหนึ่งเหมือนกันเป็นกรวยกับบาเรล เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการเปลี่ยนให้ชมเลยแล้วกันนะครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับก็เหมือนเดิมครับ อย่างแรกก็คือ Skate Tool นะครับ อันนี้ควรควรมีติดไว้ อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ มี bushing นะครับสำหรับตัวนี้ที่จะเปลี่ยนก็มี ขนาดที่เป็นทรงกรวยนะครับ หรือทรงโคนนะครับ ขนาด สิบเอ็ด มิล แล้วก็ทรงบาเรลนะครับ เป็นขนาด สิบสาม มิล นะครับ ซึ่งค่าความแข็งวันนี้ผมจะ test ให้ชมทั้ง ทั้งสองค่าความแข็งก็คือมีขนาด เก้าสิบ เอ แล้วก็ เก้าสิบห้า เอ นะครับ อันนี้ทางร้าน Indy Plastic ก็ส่งมาให้ test สอง สองตัวนะครับ จะเทียบกับ ตัวของเดิมนะครับว่าเปลี่ยนแล้วเนี่ย feeling ในการเล่นจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการเปลี่ยนให้ชมเลยนะครับ ครับ ด้านหน้านะครับ สิ่งที่เราจะได้นะครับ ก็จะมีตัว truck นะครับ แล้วก็จะมี bushing นะครับ เป็นทรง เป็นทรงโคนอันนึง แล้วก็เป็นทรงบาเรลอันนึงนะครับ อันนี้เก็บไว้ดีๆ แล้วก็แหวนรองนะครับ จะไม่เท่ากัน จะมีแหวนรองทรงบาเรลกับทรงกรวยนะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมจะเปลี่ยนอันแรกก็คือ ตัว เก้าสิบ เอ ก่อนนะครับ ทรงกลวยกับทรง นะครับ ทีนี้เราจะใส่ไปก่อนก็คือว่าแหวนของทรงกลวยนะครับ อันนี้ขนาดเดี๋ยวผมวัดก่อนว่าเท่ากันไหม ขนาดความหนาก็คือ ความความกว้างนี่คือเท่ากันเลยนะครับ อ่ะใส่เข้าไป ทรงกลวยใส่ไปก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยทักนะครับ แล้วก็บาเรล เอ่อไม่ขอโทษครับโคลน ขันให้ตึงมือนะครับ อย่าแน่นมากนะครับตึงมือแล้วก็คลายออกมานิดนึงนะครับ โอเค นี่ใส่ได้แล้ว อันนี้เดี๋ยวบอกเทคนิคนิดนึงนะครับ ถ้าอยากให้ลื่นนะครับก็คือ ทาจาระบี ที่ลูกยางนะครับอันนี้ลดเสียงแล้วก็ทำให้มันค่อนข้างลื่นขึ้นนะครับแต่เดี๋ยวผมจะทำคลิปสาธิตไว้ในอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ ทีนี้ มาอีกฝั่งหนึ่ง ขันให้ตึงมือนะครับแล้วก็ คลายออกมานิดนึงนะครับ แนะนำว่าอย่าแน่นมากนะครับ โอเค ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมจะ ออกไปเทสให้เพื่อนๆชมว่าความรู้สึกในการเปลี่ยน bushing แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ครับเมื่อสักครู่ผมก็ได้ออกไป test ให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วนะครับว่าในแต่ละแบบเนี่ยความรู้สึกในการเล่นจะเป็นยังไงนะครับ แบบแรกก็คือเป็นแบบ original นะครับแบบนี้เป็นแบบเดิมที่ติดมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับเป็น bushing ที่ทำจากยางธรรมชาตินะครับตัวนี้ให้ความรู้สึก นิ่มอยู่แล้วครับ ก็เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆอยากจะชมแบบละเอียดนะครับก็ย้อนไปชมได้ในคลิปผมแล้วกันนะครับส่วนแบบที่สองนะครับเป็นแบบ เก้าสิบห้า เอ เก้าสิบห้า เอ นี่คือแข็งที่สุดนะครับความนิ่มสุดก็คือ เจ็ดสิบห้า เอ แต่ว่าแข็งที่สุดคือ เก้าสิบห้า เอ ตัวนี้ครับให้ความรู้สึก ค่อนข้างแข็งมากครับ แล้วก็ ให้ความรู้สึกเหมือนเล่น truck bushing นะครับเหมาะสำหรับคนที่น้ำหนักตัวสูงๆเลยนะครับที่ มีน้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะครับแล้วก็เหมาะสำหรับใครอีกก็คือเหมาะสำหรับคนที่อยาก เล่น truck bushing แล้วไม่อยากเปลี่ยน truck อาจจะเปลี่ยนซื้อลูกแค่ลูกยางมาเปลี่ยนก็ได้นะครับตัวนี้ผมเล่นแล้วรู้สึกเหมือนไปเล่น truck bushing นะครับของแบรนด์อื่นๆเลยก็คือใช้แรงค่อนข้างเยอะนะครับเล่นแป๊บเดียวนี่เหงื่อออกเต็มเลยครับ ก็ เหมาะสำหรับคนที่อยากเปลี่ยน feel นะครับถ้าเบื่อการเล่น truck สปริงที่มันนิ่มๆเด้งๆออกแรงน้อยเนี่ยถ้าอยากออกแรงเยอะๆเนี่ย เปลี่ยนตัวที่มันแข็งที่สุดเนี่ยเล่นค่อนข้างมันเลยครับออกแรงปั๊มแบบสนุกมากนะครับส่วนตัวสุดท้ายก็คือตัว เก้าสิบ เอ นะครับ ตัวนี้ครับให้ความรู้สึกคล้ายๆของเดิมเลยนะครับความนิ่มหรือความเด้ง ความนุ่มพวกนี้ครับ คือให้ความรู้สึกคล้ายของเดิมมากๆนะครับก็แทบจะไม่มีความต่างเลยนะครับ มันต่างกันที่ถ้าถ้าเราไม่รู้ครับก็ ไม่มีใครรู้เลยครับว่าว่าตัวเนี้ยเปลี่ยน bushing มานะครับ ก็ถ้าในอนาคตนะครับ bushing เพื่อนๆขาดนะครับก็ถือว่า ตัว bushing ที่ทำจาก พี ยู ครับก็ถือว่าเป็นทางเลือกแต่ว่าค่าความแข็งนะครับก็ อยู่ที่เพื่อนๆเลือกแล้วกันนะครับว่าอยากจะเปลี่ยนทั้งทีเนี่ยอยากเปลี่ยนเป็นแบบนิ่มแบบแข็งหรือว่าอยากจะเปลี่ยน feel ในการเล่นเป็นยังไงนะครับที่สำคัญในการเลือกก็คือเรื่องขนาดนะครับแล้วก็ เรื่องลักษณะของตัว bushing แล้วกันว่ามันเป็นลักษณะเป็นบาเรลแล้วก็หรือว่า เป็นเป็นทรงโคนขนาดกี่มิล ซึ่งขนาดต่างกันมิลสองมิลก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ ที่จากที่ test เมื่อกี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทางร้าน Indie Plastic นะครับ ที่ส่งตัว bushing นะครับมาให้ test นะครับแล้วก็ทำคลิปที่เป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับก็ยังไงก็ฝากเข้าไปชมในเพจ Facebook หรือว่าไปสั่งซื้อกับทางร้านได้เลยนะครับ ครับสำหรับคลิปการสาธิตการเปลี่ยน bushing กับ Surf Skate Complete ยี่ห้อ yow นะครับหรือว่าไป adapt ใช้กับยี่ห้ออื่นๆก็ได้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง Sprint Memory ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ